สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกับสไตล์ชัดอีกแล้วครับ มื้อนี้สไตล์ชัดพามาเบิ่งหอยเชอรี่ครับ พามาเบิ่งแป๊บเดียวครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งนำกันครับ หอยเชอรี่กำลังโตใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆสีทองครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแป๊บเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สไตล์ชัดด้วยนะครับ เบิ่งไปนำกันครับ หอยเชอรี่สีทองครับ หอยเชอรี่กำลังออกลูกหลายครับ กำลังออกลูกแพร่ลูกหลายครับ กำลังขยายอ่างครับ ใส่อ่างขยายอ่างนี่ เพราะว่ามันออกลูกหลายครับงวดนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สไตล์ Channel ด้วยครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนครับ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ มาแป๊บเดียวครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ